นามนเมืองธรรมะ สักการะหลวงพ่อเกสร ออนซอนเฮือนนามน สวยน่ายนซุ้มสวรรค์ สร้างสรรค์เกษตรอินทรีย์ ผ้าไหมมัดหมี่สีธรรมชาติ แหล่งสร้างนักปราชญ์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนามนขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ วันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมีรัตนแสนศรีผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนามน เข้าพบนางอ้อมอารียี่วาศรีนายอำเภอนามน เพื่อรายงานตัวและรับแนวนโยบายในการปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อให้เกิดการบูรณาการการทำงานร่วมกับอำเภอนามน ทั้งนี้นายอำเภอนามนได้กล่าวต้อนรับและอวยพร ให้การทำงานเป็นไปด้วยความราบรื่นณที่ว่าการอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์และบุคลากรสกรระดับอำเภอนามนร่วมต้อนรับนางรัศมีรัตนแสนศรีผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอศรีสงคราม เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนามนด้วยบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความอบอุ่น โดยมีนางพรทิพาคาวีวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมต้อนรับณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมีรัตนแสนศรีผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอนามนพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมพิธีสวดพระพุทธมนต์และตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ภายในกิจกรรมมีการจุดเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพิธีทำบุญตักบาตรและพิธีวางพวงมาลาโดยมีนางสาวอ้อมอารียี่วาศรีนายอำเภอนามนเป็นประธานณที่ว่าการอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมีรัตนแสนศรีมอบหมายให้นายจิรเดชกล้าขยันครูชำนาญการนางสาวกนกทิพย์พรพนมและนางสาวเพชรรัตน์พัฒนชัยครูกศน.ตำบลเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารระเบียนแสดงผลการเรียนการศึกษานอกระบบกศน.1 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์และได้มอบหมายบุคลากรสกรระดับอำเภอนามนดำเนินการจัดซุ้มสวรรค์เพื่อให้เกิดความสวยงามในกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะลอดซุ้มสวรรค์ประชันของดีเมืองนามนประจำปี 2567 ในวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ ที่ว่าการอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอนามน พร้อมด้วยนายจิรเดช กล้าขยัน ครูชำนาญการ นางกัญญา ไร่บูรณ์ นางสาวอารมณ์ สุรินทา นางสาวเพชรรัตน์ พัฒนาชัย และนางสาวสุภัตตา ชาวเหนือ เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์รุ่นที่ 4 ในระหว่างวันที่ 16 ถึง 17 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอนามน มอบหมายให้คณะบุคลากรสกร.ระดับอำเภอนามน ดำเนินการจัดประดับตกแต่งผ้าที่เฮือนนามน เพื่อความสวยงามในกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ลอดซุ้มสวรรค์ประชันของดีเมืองนามนประจำปี 2567 ณ เฮือนนามน ที่ว่าการอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอนามน พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะลอดซุ้มสวรรค์ประชันของดีเมืองนามนประจำปี 2567 โดยมีกิจกรรมการประกวดซุ้มสวรรค์ กิจกรรมประกวดจัดทำทุงไม้ไผ่ ขบวนแห่ และรถแห่บุปผชาติ และได้มอบหมายให้นางสาวกุมาริกา เครือวัน ครู คศ1 และนางลัดดาวัน พันรัก ครูอาสาสมัคร ร่วมเป็นคณะกรรมการในการประกวดจัดทำทุงไม้ไผ่ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนฟื้นฟูภูมิปัญญาชาวบ้าน และอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สืบสานภูมิปัญญาและคุณค่าความหลากหลายของวัฒนธรรม ในงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ลอดซุ้มสวรรค์ประชันของดีเมืองนามน ณ ที่ว่าการอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอนามน พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะลอดซุ้มสวรรค์ประชันของดีเมืองนามน โดยประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ เป็นประเพณีที่ศาสนิกชนชาวพุทธให้ความสำคัญและปฏิบัติต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน โดยมีนางสาวอ้อมอารี ยี่วาสี นายอำเภอนามนเป็นประธาน ณ ที่ว่าการอำเภอนามน วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี พร้อมด้วยบุคลากร ดำเนินการประชุมประจำสัปดาห์ในเดือนตุลาคม มอบนโยบายเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และติดตามความคืบหน้าของงานในกลุ่มงานต่างๆ ที่ได้มอบหมาย ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอนามน วันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอนามน พร้อมด้วยนายจิรเดช กล้าขยัน ครูชำนาญการ และนายกิตินันท์ หรัญรัตน์ ครูผู้สอนคนพิการ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อชี้แจงแนวทางการสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชน อายุ 6-18 ปี ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และการฝึกปฏิบัตินำเข้าข้อมูลผู้เรียนผ่านระบบแพลตฟอร์มของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ DOLE Learner Data Platform ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมพิธีน้อมรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว 23 ตุลาคม 2567 เพื่อน้อมรำลึกในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนางสาวอ้อมมารี ยี่วาสี นายอำเภอนามนเป็นประธาน ณ ที่ว่าการอำเภอนามน วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นางรัศมี รัตนแสนศรี ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอนามน เข้าร่วมประชุมกำหนดจัดงานเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 ในวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน 2567 ณ บริเวณหน้าสนามที่ว่าการอำเภอนามน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ณ ห้องประชุมอำเภอนามน ชั้น 2 อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนามน ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ